จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติพร้อมแกนนำเดินสายหาเสียงผู้สมัครสสจังหวัดนราธิวาสบริเวณเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะคะโดยชูว่าจะเป็นพรรครัฐบาลที่จะขับเคลื่อนดูแลประชาชนและอ้างอิงว่าประชาชาติเป็นพรรคของคนใต้ตั้งใจจะพัฒนาพื้นที่ทุกๆมิติให้เท่าเทียมกับจังหวัดอื่นๆ ก่อนพันตำรวจเอกทวีเดินขอคะแนนเสียงวันนี้เมื่อวานค่ะในชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาและแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ก็มาเดินหาเสียงมาขอคะแนนให้กับนายเมธีอรุณหรือเมธีวงลาบานูนนะคะซึ่งเป็นผู้สมัครสสนราธิวาสของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ส่วนที่โคราชครับวันนี้พรรคเพื่อไทยเตรียมเปิดปราศัยใหญ่ในอำเภอเมืองค่ำนี้นะครับโดยณัฐวุฒิใสเกื้อ มีนายอดิศรเพียงเกตแล้วก็นายสุทินคลังแสงครับไปช่วยหาเสียงให้กับร้อยตำรวจเอก สุประชัยอินทรักษาแล้วก็นายวัฒนชัยสืบสิริบุตรผู้สมัครสสเขตของทั้งสองคน ของพรรคเพื่อไทยทั้งสองคนนะครับพื้นที่นี้เนี่ยมีการแข่งขันสูงครับโดยเฉพาะผู้สมัครของพรรคก้าวไกลแล้วก็ชาติพัฒนากล้า คาดหวังว่าจะได้เก้าอี้สสและลงพื้นที่ขอคะแนนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บ้านย่าโมถนนจอมพลตำบลในเมืองครับซึ่งเป็นที่ตั้งบ้านดั้งเดิมของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโม นายสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าและนายเทวันลิปตพัลลภผู้สมัครสสเขตเข้าไปเยี่ยมนะครับทายาทรุ่นที่6หรือว่าโหลนของคุณย่าโมเพื่อกราบขอพรย่าโมที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดื่มพร้อมกับล้างหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเลือกตั้งครับ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลพร้อมแกนนำและผู้สมัครสสของพรรคลงพื้นที่หาเสียง3จังหวัดภาคเหนือค่ะไปอุตรดิตถ์แพร่น่านชูนโยบายเรียนฟรีเกษตรกรต้องมีชีวิตที่ดีตั้งกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรเพิ่มวงเงินสวัสดิการแก่ผู้มีรายได้น้อยรวมทั้งเพิ่มเงินแก่เจ้าหน้าที่อสมอปพรผู้พิการและผู้สูงอายุนะคะยังมีนโยบายเปิดคาสิโนถูกกฎหมายอ้างอิงว่าการนำเงินรายได้มาบริหารประเทศและชำระหนี้ประเทศโดยไม่ต้องจัดเก็บภาษีประชาชนเพิ่มค่ะ